เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า ห้า ไร่ ตรงข้าม central salaya
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณธนาเมธนะครับ
ครับ
วันนี้นะครับได้นำรถ ISUZU สี่ประตูคันนี้นะครับมาส่งให้พี่ธนาเมธเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเดินทางจากโชว์รูมรถบ้านคุณชวลิตนะครับกระบี่มือหนึ่งเรื่องรถยนต์มือสองนะที่นครปฐมศาลายานะครับมาถึงที่เขาชัยสนใช่ไหมที่จังหวัดพัทลุงนะ
ครับ ใช่
นี่มาถึงมือคุณพี่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอยากให้คุณพี่ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับซื้อรถคันนี้ยังไงครับ
คือเอ่อเห็นผมจะดูคลิปของทางบ้านคุณชวลิตมาตลอดนะฮะหลายปีแล้วตั้งแต่ที่เดิม
อ๋อ
พอดีวันนั้นวันนั้นเห็นเห็นคลิปป๊อปพี่ชายจากระยองนะฮะเขาโทรมาเห็นว่าผมอยากได้รถรุ่นนี้อยู่แล้ว
ครับ
ก็เลยตัดสินใจเอาเลย
อ๋อนี่เป็น
ครับ
เอฟ ซี มาจากจากที่เดิมที่ราชพฤกษ์นะฮะ
ใช่ก่อนที่จะย้ายมาศาลายาด้วยซ้ำไปผมดูมาตลอดแล้วก็
ก่อนที่ นี่เป็นแฟนพันธุ์แท้
รู้สึกว่าพี่ชายเคยซื้อมาสด้าให้ให้หลานไปคนหนึ่งให้ลูกให้ลูกไป
อ๋อเคยเป็นลูกค้าเก่าด้วยนะฮะไปซื้อมาด้าไปแล้ว
ครับ
โอเคอันนี้พี่ซื้อซื้อเป็นเงินสดนะครับ
ครับ
อ่าซื้อเงินสดนี้อันนี้โอนไปร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วมาถึงไม่ต้องเก็บเงินเพิ่มเลยครับก็ก่อนเห็นรถตัวจริงใช่ไหม
ที่ซื้อเป็นเงินสด ครับก่อนเห็นรถตัวจริงเลย
เอออันนี้ก็ครับ
เพราะมั่นใจในคุณชวลิตอยู่แล้ว
ครับผมแล้วคุณพี่ซื้อรถดูรถจากจากที่ไหนครับผม
ใน YouTube
อ๋อใน YouTube ใช่ไหมฮะ
เพราะว่าตอนนั้นคุณเคเพิ่งเพิ่งไลฟ์สดไม่กี่นาทีเองผมก็เข้าไปดูเลย พี่ชายเขาโทรมา
รีวิวใน YouTube ใช่ไหมฮะ
คุณเคของคุณเค
ของคุณเค
คุณฟังอะฮะ
อ่าแล้วเป็นไงบ้างในรีวิวกับตัวจริงเนี่ยต่างกันไหมครับ
ไม่ต่างกันเลยครับ
ครับผม
ไม่ต่างกันเลยครับ
สวยเหมือนกันนะครับ
ครับ
อันนี้รถเป็นรถขับดีมากนะครับเป็น ISUZU D-MAX สี่ประตูนะครับผมนี่ก็ขอให้คุณพี่นะครับใช้รถคันนี้นะครับมีความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมานะครับนะได้เป็นลูกค้ากันต่อไปอีกหลายๆคันเลยนะครับผม
ครับ ขอบคุณครับ ดูลูกลูกชายอยู่เหมือนกันว่าถ้าเกิดมีรถที่เขาชอบก็อาจจะไปซื้อกับคุณชวลิตอีก
อ๋อว่าไปจองตัวไว้ก่อนจองตัวไว้ก่อนนะดูดูดูไปก่อนนะครับผม
เพราะราคาแกไม่แพงแล้วก็มั่นใจในตัวรถได้
เป็นรถคุณภาพดีจริงครับผม
ครับ มั่นใจในตัวรถได้
ครับผมขออันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ